ตายแล้วไหน ว้าย มันฟักแล้วลงไปลงไปลงไป โอ้ยฟักแล้วครับ เครื่องฟักไข่เนี่ยทำงานดีเลยเอาลงไปลงไปลูก โอ้ไฟติดแล้วเครื่องอบไข่ เครื่องฟักไข่อะเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนครับผมใช้ได้ผลนะบ้านนี้สิมาเฮ็ดเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนครับ อุปกรณ์ ไปแวะร้าน ดี ไอ วาย มาครับก็ไปซื้อหลอดไฟ ตัวนี้หลอดแสงสว่างที่ที่สิเอามาใส่หลังคาเทิงๆนี่ครับมันมืด ส่วนตัวนี้เป็น หลอดอบอ่าขั้วหลอดก็เป็นหลอดเกลียวซื้อมาแล้ว สองอันโอเค ตัวนี้ก็ ว่าจะเสริมปลั๊กเข้าไปอีก ตัวนี้ก็สร้างมาอีก มุ้งไนลอนอีก แวะร้าน ดี ไอ วาย ครับซื้อน็อต นี่ที่เด็ดครับตัวนี้คือเครื่องฟักไข่ตั๊กแตน เครื่องฟักครับควบคุมอุณหภูมิเดี๋ยวผมสิตั้งอุณหภูมิไว้อยู่ที่ประมาณ อ่า บ่ฮ้อนแห้งนะครับ เพราะอุ่นๆ ตัวนี้พัดลม กะลองเบิ่งนะครับเนาะ มา ดี ไอ วาย เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ นี่ก็คือลังโฟมที่ผมล้างไว้ ขัดยางเกลี้ยง เอาไว้ ฟักไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขนาดใหญ่ครับผมล้างไว้ เป็นหยังคือล้างว่าติ มันสกปรกอยากอายเพิ่น <laughs> เพื่อให้มาชมงานเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเครื่องฟักไข่ใส่นี่แหล้วครับผมรอชมนะครับเด้อตอนมันเสร็จเป็นหยังคือเฮ็ดบ่ครับเบิ่งอากาศ ฝนตกฝนริน จากที่อบไข่ตั๊กแตนกลายเป็นแช่เย็นไข่ครับเพราะว่าเอาไว้ในลังโฟมนี่ เย็นครับทั้งใน ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จับ อุณหภูมิความร้อนนะครับผม อ่า ของเครื่องฟักไข่ตั๊กแตน นี่ผมยึดยึดแบบธรรมดานะครับยึดไม่อัดใส่ เพื่อ บางทีกล่องมันร้อน ตัวนี้อาจจะละลายเนาะ ผมก็คิดไปนะครับพี่น้องลองผิดลองถูกไปนำกันพี่น้องครับ ก็เป็นครั้งแรกเนาะ อ่าต่อยอดมาจาก การฟักไข่ไก่ เครื่องฟักไข่ไก่ตัวนี้ก็เลย แปลงจากเครื่องฟักไข่ไก่มาเป็นเครื่องฟักไข่ ตั๊กแตนแต่ว่าเราจะปรับอุณหภูมิไว้ที่ ต่ำๆแหน่เอา เอาบ่ร้อนเอาแค่อุ่นๆนะครับพี่น้องเนาะ เป็นสายพัดลมครับ แหย่ลงไปอีกครับ ยุงเยอะยุงเยอะ อ่ะ เป็นอันเสร็จครับผมพี่น้องเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนครับ หลักการทำงานแบบเดียวกันกับเครื่องฟักไข่ไก่เนาะครับพี่น้องเนาะ แต่เราต้องปรับอุณหภูมิเอาว่า ไข่ตั๊กแตนมันน่าจะอยู่อุณหภูมิช่วงประมาณส่ำใด แต่ว่า จริงๆแล้วมันมักร้อนชื้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันหนาว หนาวเพราะว่ายังฝนตกครับฝนตกยิ่มเป็นอาทิตย์แล้วครับผมบ่เห็นแดดเห็นตะเว็นก็ บ่ได้เอาไข่ตั๊กแตนไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะลุงกาก็เลยเฮ็ดเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนขึ้นมา เห็นบ่พี่น้อง ข้างในก็มีแต่สายเซ็นเซอร์ พัดลมตัวหนึ่งแล้วก็หลอดไฟตัวหนึ่งครับผม โอเคมันจะรักษาอุณหภูมิไว้ ตอนนี้คือเป็นการทดลองเครื่องว่ามันสิได้ผลบ่ ตัวนี้คือไข่ตั๊กแตนครับผม ไข่ตั๊กแตน จับเบิ่งครับนี่ พรมน้ำ พรมน้ำไว้แต่ สองสามมื้อก่อนนะครับ ยังเปียกยังชื้นอยู่ เพราะว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันหลาย ฝนตกดินเป็นอาทิตย์แล้วแหม บ่เห็นตะเว็นแหมพี่น้อง เย็นจ่อยๆ อบไข่จั่งใดอบไข่แบบเย็นแม่นบ่ล่ะ ลุงกาก็เลยต้องประดิษฐ์เครื่องฟักไข่ตั๊กแตนขึ้นมา ตัวนี้สิบมื้อแล้วมาอยู่กับลุงกาแหม แต่ว่าสิรักษาความชื้นโดยสิเอาผ้า อิหยังเกาะ เอาเสื่อก็ได้ เสื่อซุบน้ำ มาปิดไว้เพื่อบ่ให้หน้ามันแห้ง เนาะ ไป ลุยกันเลยครับ พัดลมลุงกาไม่ใช้ เพราะว่ามันจะเอาความชื้นออก เนาะ ก็ติดไว้เผื่อเป็นเครื่องฟักไข่ ก็จะได้ต่อใช้ นะ สามสิบเจ็ดมันก็ตัดเลยเห็นไหม
พี่น้องครับเดี๋ยวมาชมเครื่องฟักไข่ของเรานะครับ
ดีไหมครับพี่น้อง
ลุงการู้สึกว่ามันจะมีอะไรกระโดดออกมาจากเอ่อ ในรูตรงนี้เมื่อกี้ นี่ไง โอ้ยอุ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 ้ย มันมีตัวออกแล้วเนี่ย เคาะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ย โดดดองแดงดองแดงดองแดงเนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเป็นขาวๆนี่ โอ้โห เนี่ยนี่นี่เนี่ย เดี๋ยวคืนนี้มันต้องเกาะนี่แน่นอนเลย ทำไงอ่ะ ต้องเอาเข้าเปิดเอาเข้ากรงแล้ว เฮ้ย อย่างนี้ดำแล้วเนี่ย เนี่ยมีตัวสีดำด้วย เห็นไหม สีดำด้วย อุ้ย ได้ผลครับเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนนะ หน้าหนาวเนี่ย เนี่ยมันมันมันจะไปนู่นเลยนะ โอเคครับผ่านครับนะนะ โอ้ไม่นึกว่ามันจะฟักวันนี้ก็คง ไม่ได้ไปไหนแล้วครับผมวันนี้ก็ต้องทำคอกตั๊กแตนให้เสร็จครับผม โอเค